สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับสวนสะสมนะครับพาเพื่อนๆมาลองมาดูการใส่ปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ยเคมีนะครับสูตร สิบห้า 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 กับทุเรียนอายุ สอง เดือน หก เดือนแล้วก็ สิบสาม เดือนนะครับผมจะใส่มากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆผมจะพามาดูนะครับวันนี้เพื่อนๆก็เอาไปปรับใช้นะครับปุ๋ยเคมีสูตร สิบห้า สิบห้า เสมอของยาล่านะครับ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับจำเป็นมากๆเลยนะครับกับทุเรียนนะครับเพื่อจะให้เขาเจริญเติบโตและธาตุอาหาร อันที่มีความสำคัญนะก็จะได้ธาตุอาหารที่มีความสำคัญครบนั่นเองนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะไม่พูดถึงทางวิชาการนะครับเพื่อนๆเอาแบบ เข้าใจไหมวิชาการเข้าใจนะครับผมเข้าใจวิชาการทุกอย่างแต่ว่าก็เข้าใจ ดีนะครับกลัวจะเอามาถ่ายทอดเพื่อนๆได้ฟังก็จะผิดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาใส่กันแบบบ้านๆเลยนะครับแบบที่คิดว่าเหมาะสมนะครับครับเพื่อนๆครับก่อนจะใส่ปุ๋ยผมอยากให้เพื่อนๆรู้เรื่องหนึ่งนะครับเป็นข้อคิดนะครับเพื่อนๆขาดปุ๋ยทุเรียนไม่ตายนะครับขาดน้ำและปุ๋ยเกินมีโอกาสตายสูงมากกว่านะครับแล้วไปใส่กันเลยครับ ครับเพื่อนๆครับก่อนจะใส่ปุ๋ยแล้วก็เปิดน้ำนะครับเปิดน้ำให้ชุ่มก่อนนะครับแล้วก็หว่านปุ๋ยไปนะครับหว่านปุ๋ย เปิดน้ำให้ชุ่มแล้วปิดน้ำแล้วหว่านปุ๋ยเสร็จก็เปิดน้ำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ปุ๋ยละลายไปโดยที่ ครับถ้าไม่เปิดน้ำนะครับเราอาจจะโดนปุ๋ยที่ระเหิดระเหยขึ้นมานะครับจะทำให้ใบทุเรียนเสียหายได้นะครับพอหว่านไปเสร็จปุ๊บ ก็เปิดน้ำให้ปุ๋ยละลายให้หมดนะครับเพื่อจะไม่ป้องกันความเสียหายนั่นเองนะครับมาดูต้นแรกเลยครับอายุหกเดือนก่อนเลยนะครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้ใบก็กำลังจะเพสลาดเข้าสีนะครับเพื่อนๆก็ใส่โดยประมาณหนึ่งกำมืออย่างนี้เลยนะครับหนึ่งกำมือกำมือแน่นๆอย่างนี้นะครับก็โรยอ้อมรอบข้างเลยนะครับ นี่นะครับใส่ก็ใส่โรยรอบข้างนะครับเพื่อนๆในกลางนิดหน่อยนะครับในกลางนิดหน่อย ก็ไป นี่นะครับก็เพิ่มได้นิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับตรงไหนที่ปุ๋ยไม่พอ เพราะว่าอย่างที่ว่านะครับทุเรียนเขาโตไวเขาก็จะนำปุ๋ยไปใช้ได้ไวนั่นเองนะครับทันท่วงทีนะครับ ต้นไหนที่โตก็ใส่เยอะต้นไหนที่ไม่โตใส่น้อยต้นไหนที่ไม่ไม่เดินยอดเลยไม่ใส่เลยนะครับเพื่อนๆต้องไปรักษาที่ตัวอื่นก่อนนะครับว่าเป็นเจ็บป่วยอะไรก็ไปรักษาที่ ตรงนั้นก่อนแล้วถึงให้เขาเดินยอดแล้วถึงค่อยใส่ปุ๋ยนะครับถ้าทุเรียนปลูกใหม่แล้วไม่เดินยอดเนี่ยยังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับเพื่อนๆครับชุดนี้ปลูกใหม่นะครับอายุหนึ่งเดือนยังไม่ให้ปุ๋ยนะครับยังไม่ให้ปุ๋ยเคมีนะครับชุดนี้ นี่นะครับอายุหนึ่งเดือนนะครับปลูกใหม่ เพื่อนๆดูนะครับตัวละร้อยแปดสิบบาทปลูกใหม่จะไปอย่างเดียวเลยนะครับมูซันคิงนี่ปลูกพักเดียวติดเลยนะครับ เดือนหนึ่งติดแล้วก็ใบ ใบชันใบตั้งเลยถ้าอย่างนี้นี่แข็งแรงนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับใบใบชันใบตั้งอย่างนี้แข็งแรงแน่นอนนะครับมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ลมแรงมากนะครับเพื่อนๆลมแรงมากๆครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ต้นนี้ก็พร้อมกันนะครับชุดนี้ยี่สิบ อ่าชุดชุดเดือนที่แล้วนี่สามสิบต้นนะครับเพื่อนๆนี่ชุดนี้นะครับ เป็นตรงนี้จะเป็นแถวละ แถวละแปดนะครับยี่สิบสี่แล้วข้างล่างอีกหกนะครับชุดเดียวกันนี้นะครับนี่ครับเพื่อนๆตรงนี้จะยาวไปนู่นเลยนะครับเป็นแถวคู่ไปนะครับเป็นป่ามะขามนะครับ เอาไว้ป้องกันแดดป้องกันลมให้เขาก่อนนะครับมะขามแต่ขนาดนี้ดูลมนะครับเพื่อนๆดู อันนี้ยังลมแรงมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอายุหนึ่งเดือนยังไม่ใส่ครับไปดูอายุสองเดือนครับเริ่มใส่ปุ๋ยเคมีเป็นครั้งแรกครับ ครับนี่นะครับต้นนี้ชุดนี้อายุห้าสิบกว่าวันนะครับห้าสิบประมาณห้าสิบห้าวันนะครับออกยอดแล้วออกยอดอย่างนี้นะครับ ผมก็ใส่เลยนะครับใส่รอบๆข้างนี้นะครับดูครับ โรยรอบข้างนี้เลยนะครับ ห่างๆต้นหน่อยนะครับเพราะว่ายังทุเรียนยังเล็กอยู่นะครับโรยรอบข้างเลย นี่นะครับชุด ชุดนี้เกือบสองเดือนนะครับชุดนี้นะครับก็ใส่ปุ๋ยเคมีได้เลยนะครับเพราะว่าอายุเขาก็ นานพอสมควรแล้วและอีกอย่างเขาก็เดิน เดินยอดแล้วนะครับเดินยอดแล้วใบกำลังจะเพสลัดนั่นเองนะครับ ครับเพื่อนๆก็ต้องดูนะครับดูแต่ละต้นไปไม่เหมือนกันนะครับในมูซันคิงนะครับ อายุสองเดือนนี่ใส่ได้เลยนะครับผมเคยใส่แม้แต่อายุเดือนเดียวก็เคยใส่นะครับดีด้วยนะครับแต่ว่าจะให้ดีก็ยังไม่ใส่ดีกว่านะครับไว้ไปไว้ที่สองเดือนถึงค่อยใส่หรือเขาปิ่มตา เปิดยอดตายอดมาถึงค่อยใส่จะดีกว่านะครับทุเรียนเล็กนะครับแต่ของผมเนี่ยผมเคยลองมาแล้วนะครับมันมันใช้ได้นะครับแต่เพื่อนๆเอาไปใช้อาจจะเกิดความเสียหายได้ก็จะให้จะให้ดีก็อย่างประมาณสักสองเดือนขึ้นไปนะครับต้นนี้ก็เกือบสองเดือนผมก็ใส่เคมีได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู อ่าอีกต้นหนึ่งครับ นี่นะครับเพื่อนๆต้นนี้ก็ชุดเดียวกันนะครับชุดเดียวกันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนั่นเองนะครับก็ปลูกห้าต้นนะชุดนี้ผมก็จะใส่เลยนะครับ นี่ครับประมาณประมาณนี้น้อยหน่อยนะครับประมาณสัก กำมือกำมือเล็กๆกำมือแน่นๆนี้นะครับ ก็จะใส่โรยแต่ว่าโรยห่างๆนะครับเพื่อนๆนี่โรยห่างๆเลยนะครับนี่มานี้มานี่เลยนะครับ นี่ครับ โรยห่างๆโคนเลยห่างโคนประมาณหนึ่งคืบมือนะครับหนึ่งคืบมือพอเป็นทุเรียนยังเล็กอยู่นะ นะครับนี่นะครับเป็นชุด อาอายุเกือบสองเดือนใส่ได้เลยนะครับมูซันคิงครับ แล้วก็ไปดูทุเรียนใหญ่ครับเพื่อนๆเป็นต้นคู่นะครับเป็นชุดแรกที่ผมปลูกนะครับ เป็นชุดแรกที่หัดปลูกทุเรียนนะครับชุดนี้นะครับ นี่ครับยอดก็กำลังมานะครับ ยอดกำลังมานะครับอย่างนี้หลายต้นเลยนะครับเพื่อนๆต้นนี้เป็นต้นคู่นะครับนี่อีกต้นหนึ่งนะครับหมอนทองชุดเดียวกันนะครับ อายุเท่าๆกันอย่างนี้ผมจะใส่สองกำมือเลยนะครับเพื่อนๆ สองกำมือแน่นๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับสองกำมือแน่นๆอย่างนี้ เพราะว่าตรงนี้ต้นเขาโตแล้วนะครับอายุก็ประมาณสัก อ่า เกือบอายุประมาณสิบสามเดือนเกือบสิบสามเดือนกว่าๆแล้วนะครับก็จะใส่สองกำมือนะครับหมดไปแล้วหนึ่งกำมือนะครับเพื่อนๆนี่อีกหนึ่งกำมือนะครับ ก็ใส่ห่างๆต้นไว้เลยนะครับห่างต้นไว้แล้วก็โยนเข้าใกล้ๆโคนได้นิดนึงนะครับนิดเดียว เพราะว่าผมเชื่อว่ารากเขามีอยู่ทั่วไปนะครับแม้ ถ้าคิดว่ารากทั้งหมดไปที่อยู่ที่ปลายทรงพุ่มแล้วในกลางกินอะไรครับยอดกินอะไรครับ นี่นะครับผมว่าในกลางก็ต้องมีรากเหมือนกันนะครับเพราะว่ารากแก้วเขาก็ อ่ามีรากยอดเล็กก็มีนะครับนี่นี่ครับ เพราะฉะนั้นก็ใส่ ใกล้ๆโคนได้นิดหน่อยนะครับไม่ไม่ชิดโคนนะห่างๆโคนประมาณสักฝ่ามือนึงแต่ว่าใส่นิดเดียวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ก็ใส่เลยนะโรยเลยนะครับวงรอบ วงรอบนอกนะครับหนึ่งกำมือนะครับ สองกำมือนะครับใส่เลยนะครับผมไม่กลัวนะครับ เพราะว่าทุเรียนผมยังไม่เคยใส่จนปุ๋ยเกินใบไหม้สักทีนะครับเพื่อนๆ ยังไม่มีนะครับ นี่นะครับ ต้นขนาดอายุประมาณสัก สิบสามเดือนกว่านี่ก็จะสองกำมือนะครับเดี๋ยวไปดูอีกต้นนึงครับเพื่อนๆ ครับนี้อีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ไม่ค่อยได้ออกกล้องนะครับไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับตัวนี้ใบเขียวปัดเลยนะครับเข้มมากๆนะครับนี่กำลังจะเปิดตานะครับ กำลังจะเปิดตายอดอ่ะมาดูนี่ครับนี่เริ่มเริ่มเริ่มเปิดปิ่มปิ่มตายอดออกมานะครับ นี่นะครับ เริ่มปิ่มปิ่มตายอดออกมาก็เราก็จะใส่เลยนะครับสองกำมือนะครับ นี่เป็นชุดเดียวกันนะครับชุดชุดแรกนะครับเนี่ยครับตายอดเริ่มออกมาแล้วนะครับ ครับนี่ก็ใส่เลยนะครับสองกำมือนะครับเพื่อนนี่ห่างไว้เลยนะครับอยู่ปลายชายชายตรงพุ่มนะครับ แล้วก็ ในกลางได้นิดหน่อยนะครับนี่นะครับ สองกำมือนะครับ ถ้าปุ๋ยเยอะเกินไปนะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็จะปลายใบไหม้นิดนึงนะครับสังเกตปลายใบให้ดีนะครับ ถ้าปลายใบเนี่ยปลายใบไหม้นิดนึงอย่างเงี้ย อ่าอ่าอันนี้ไม่ไหม้นะครับมีมีดำๆนิดเดียวไม่เป็นไม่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 ใช่สาเหตุของการให้ปุ๋ยเยอะนะครับสาเหตุก็ มาจากหน้าหนาวแล้วน้ำค้างอยู่ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูอีกต้นนึงครับต้นใหญ่ครับ ครับมูซันคิงต้นนี้ก็พระเอกนะครับมูซันคิงนะครับมูซันคิงรุ่นใหญ่นะครับอายุเท่ากันนะครับสิบสามเดือนกว่าๆถ้าต้นใหญ่อย่างนี้ก็สองกำมือนะครับเพื่อนๆผมก็จะหว่านทั่วไปนะครับประมาณสักปลายทรงพุ่ม นี่นะครับ จะหว่านโรยรอบทรงพุ่มปลายทรงพุ่มเลยนะครับนี่ครับนี่ครับ คือมูซันคิงเนี่ยผมอาจจะให้เยอะกว่าหมอนทองอยู่เหมือนกันนะครับบางต้นถ้ามันใหญ่เนี่ยอาจจะถึงสามกำมือเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเขานำไปใช้ไวครับดูครับใบเยอะ กิ่งเยอะ ใบเยอะกิ่งเยอะ อ่าทีนี้ต้นใหญ่ต้นโตเขาก็ต้องการใช้ปุ๋ยเยอะกว่าธรรมดาทั่วไปนั่นเองนะครับนี่ครับ โรยไปริมริมโคนนี้เลยนะครับนี่ครับ ว่าต้นใหญ่ต้นสูงนะครับทีนี้กิ่งออกเยอะนะครับแผ่กิ่งก้านสาขาไปเยอะเขาแน่นอนนะครับ ให้ปุ๋ยนิดหน่อยก็จะไม่พอกินนะครับหรือกินแป๊บเดียวก็จะหมดนั่นเองนะครับ ผมก็สำหรับมูซันคิงแล้วเนี่ยผมเคยให้มาไม่มีปัญหาใดๆนะครับ และผมไม่ฉีด อาหารทางใบนะครับไม่เคยฉีดอาหารทางใบเลยนะครับเคยฉีดอยู่เหมือนกันนะครับครั้งเดียวนะครับ แล้วใบไหม้ใบปลายใบยอดไหม้นะครับผมก็ไม่ฉีดอีกเลยนะครับจากจากนั้นมานะครับ ทีนี้ก็จะให้เน้นไปที่ทางดินอย่างเดียวเลยนะครับก็จะเป็นการ ทำแบบของผมเองนะครับผมก็ตรงไหนปลอดภัยผมก็เอาอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆ ประหยัดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ไปดูมูซันคิงต้นใหญ่ต้นหนึ่งครับ ครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับอายุเท่ากันนะครับสิบสามเดือนกว่าก็จะเป็นพันธุ์มูซันคิงรุ่นใหญ่นะครับนี่นะครับ ยอดออกเยอะนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ยอดออกเยอะใบเยอะเราจะให้เขาน้อยๆนี่ไม่ทันกินนะครับมูซันคิงนะครับใส่ได้เลยนะครับมูซันคิงตัวนี้ผมจะให้สามกำมือเลยนะครับเพื่อนๆคอยดูนะครับนี่แบบนี้นะครับ หนึ่งกำมือแบบยะๆเลยนะครับตรงนี้ยะๆหน่อยเพราะว่า อ่าลูกน้องเขาเยอะนั่นเองนะครับใบเยอะนี่นะครับหนึ่งกำมือ นี่นะครับโรยเลยนะครับ นี่นะครับโรยวนๆวนๆอย่างนี้นะครับ สองกำมือนะครับเพื่อน นี่ครับสามกำมือนะครับ ผมรับรองได้นะฮะตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับต้นนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆก็นำไปปรับใช้นะครับผมเองก็ ใช้เฉพาะ ของผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆใช้กันอย่างไรบ้างนะครับแต่ผมใช้อย่างนี้นะครับใส่ให้เห็นเลยนะครับนี่ก็คือต้นขนาดนี้ วงรอบวงกว้างก็ประมาณสัก เกือบสองเมตรนะครับจากนี้ไปถึงสองอันนี้แล้วก็ตรงนี้ท่วมหัวไปแล้วนะครับผมให้สามกำมือนะครับมูซันคิงรุ่นใหญ่ครับเพื่อนๆครับปุ๋ยเคมีเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับผมสำหรับทุเรียนนะครับ อย่างคนไหนจะให้ ชีวภาพหรืออะไรก็ ก็แล้วแล้วแต่แนวทางนะครับผมเองผมใช้ทั้งสองอย่างคู่กันไปนะครับ ชุดนี้เป็น ทุเรียนชุดใหญ่ผมให้สามกำมือนะครับบางต้นก็สองกำมือครึ่งบางต้นก็สามกำมือมันเอาแน่ไม่ได้นะครับเพื่อนๆแล้วแต่ต้นทุเรียนนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกที่ดู YouTube นะครับขอบคุณที่ ติดตามเป็นอย่างมากนะครับคลิปนี้พามาใส่ปุ๋ยทุเรียนตั้งแต่เล็กจนใหญ่นะครับทุเรียนตั้งแต่ต้นทุเรียนปลูก สองเดือนหกเดือนและก็สิบสามเดือนนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ